ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนชอบดวง ใครชอบดูดวงมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สองราศีเจอศัตรูอยู่ใกล้ตัว หมอลักษณ์เปิดดวงสองราศีช่วงนี้เจอศัตรูใกล้ตัว หมอลักษณ์เปิดดวงในช่วงนี้ศัตรูมาใกล้ตัว ต้องให้พ้นพฤษภาคมปี 2568 ถึงจะดีขึ้น ไปดูกันค่ะว่า หมอลักษณ์จะทำนายดวงของชาวราศีอะไรกันไว้บ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ สองราศีให้ระวังเรื่องศัตรูได้แก่ 1. ชาวราศีเมถุน ดาวอังคารโคจรวิปริตผ่านไปผ่านมา ในหลายเดือนที่ผ่านมา ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2567 โคจรทับ เลยมักจะมีเรื่องจนถึงปลายปีนี้ค่ะ เสียหายและเสียเงินเสียทอง ชาวราศีเมถุนต้องระวัง ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นคนใกล้ตัวค่ะ เหตุการณ์นี้จะผ่านพ้นไปสำหรับชาวราศีเมถุน คือต้นปีหน้าปี 2568 ค่ะ และราศีที่สองคือชาวราศีสิงห์ค่ะ ชาวราศีสิงห์ดาวเสาร์จรเล็งชะตาในเรือนคู่ครอง ศัตรูคนใกล้ตัว ช่วงนี้จะทะเลาะกับคนรัก จะขัดแย้งกับหุ้นส่วน หรือเรื่องไม่เป็นเรื่องทำให้เราไม่สบายใจไม่สบายกายค่ะทำอะไรไม่คล่องตัว ก็เพราะคนใกล้ตัว คนที่เรารักต้องให้พ้นพฤษภาคมปี 2568 ถึงจะดีขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วทั้งสองราศีจะต้องตั้งสติไม่ประมาท ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม วาจาดี ไม่พูดโกหก ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดเพ้อเจ้อ จิตใจดี ไม่ริษยา ไม่อาฆาตพยาบาท ทำความดี เพราะธรรมนี้คือมงคลคุ้มตัวเองค่ะ ดวงชะตาไม่ใช่การลิขิตชีวิตให้เป็นไปตามดวง 100% ดวงชะตาเป็นเพียงเครื่องชี้บอกหรือแนะแนวทางชีวิตว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ถ้าเขามีความสามารถแก้ไขนิสัยไม่ดีได้ ย่อมนำวิถีชีวิตผ่านความยุ่งยาก อย่าให้ดวงเหนือคน แต่คนต้องเหนือดวง นั่นคือบุคคลที่ฉลาดมักจะปรับปรุง ฝึกฝนตนเองให้พ้นจากอำนาจฝ่ายมืดหรือฝ่ายต่ำ แม้มีพื้นชะตาที่ไม่ดี ก็อาจจะแก้ชะตาที่เสียได้ คนเราราศีเหมือนกัน แต่ดวงไม่เหมือนกัน อยู่กับบุญกับกรรมของแต่ละคน สุดท้ายนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล จะต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถ่องแท้ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ